มายามลูกพี่ทองสุขครับมื้อนี้ กำลังอาบน้ำเดี๋ยวสิถ่ายภาพรอๆไปถ่ายไปโชว์พี่น้องเฮา ทางหนองบัวลำพูทางขอนแก่น งานประกวด ที่กำลังสิมาฮอด พูนะลูกพี่ทองสุขอะ โอ้จะแม่นรอคัก อาบน้ำเย็นๆ เดี๋ยวได้ถ่ายรูปกัน บรรยากาศบ้านค่ายควายไทยครับพี่น้องข่อย พูดนะเบิ้ง ข่อยแพนให้เบิ้ง นี่อาณาจักร โรงเรือนนี่แบบมาตรฐานเลย แยกเป็นโซนเป็นโซนโซนไผ่โซนท่านพูดนะ ทั้งพุ่นกับคอกหนึ่งทั้งพุ่นกับคอกหนึ่ง คอกตัวผู้นี่แยกคอกไผ่คอกท่านเลยพุ่นทั้งพุ่นอีกคอกหนึ่ง นี่ก็อีกคอกหนึ่ง พูนไปจนพุ่นนะเห็นบ่เห็นแนวหัวขาวๆ พูนละ พื้นที่ เป็นร้อยไร่ พงเพชรอยู่คอกไหนครับนี่ โอ้พงเพชรอยู่คอกลาง เนี่ยมีแต่ตัวผู้ใหญ่ๆได้อยู่นี่ <laughs> โอ้เก่งเนาะคือเอาอยู่เฮ้อ มันมีของดีบ่มือน้ำเนี่ย เตี้ย วัดโธ ตัวผู้นี่มีแต่แบบว่า นี่แหล้ววักร้อยสูงร้อยแปดสิบนี่แหล้ว เลี้ยงไว้น้ำกัน คอกตัวผู้เหมือดเด้เลยนี่ ที่เห็นนี่ เห็นบ่หลังคาเขียวๆทั้งล่างแม่นหมดเลย คอกตัวผู้ พงเพชรทองมาทองสุก เพชรอาชามุ่นนั่น อาบน้ำเสร็จแล้ว อาบน้ำเสร็จก็สิขัดเขางามๆแล้วบัดนี้ เบิ้งเนื้อตัวเบิ้งไทย พูดนะ โอ้อัศจรรย์เด้อทองสุกนี่เด้อ พูดนะ นี่คอของเพื่อนนะ ขัดเขางามๆ ถ่ายรูปตัวเขา พูนพงเพชรอยู่พุ่น ทางล่างพุ่น พูนนะ ลูกพี่พงเพชรอะ